ครับบ้านฟางฟาร์มสเตย์นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมพ่อวัฒนา เอ่อไอ อย่างเครื่องดื่มที่ท่านภูมิอกภูมิใจมากนะแล้วก็เป็นของที่เก็บ ในป่าแล้วในส่วนที่มีข้อดีอะไรอย่างนี้ก็คือวันนี้นำเสนอเรื่อง เอ่อ ที่ เราคิดว่าจระเข้นะฮะ ชื่อจระเข้จริง นะฮะสมุนไพรเปลือกไม้ หางจระเข้ อันนี้เป็น เป็นเป็นเป็นพืชนะฮะไม่ใช่หางจระเข้จริงนะครับดูสีสัน ไอตัว อยู่ข้างบนนั่นก็คือ เป็นเปลือกไม้ แต่ไม่แห้งนะฮะผมผมแปลกใจกับพืชพืชตัวนี้มาก ก็ เดี๋ยวจะขอพ่อวัฒนานำเสนอ ว่าสรรพคุณเป็นยังไงความแปลกประหลาดเขาก็มีในตัวเขานะครับ ก็เรียนเชิญพ่อวัฒนาครับ
ครับ สวัสดีครับผม ในนามผมชื่อวัฒนาปรีดีพจนาครับ เป็นประธาน
หลายเทคสบาย
ศูนย์สมุนไพร เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้สืบทอดมาจากพระบรม นะครับ ตัว สมุนไพร ตัวนี้เขาชื่อว่าเปลือกไม้ จระเข้ ที่จะมี หน้าที่สรรพคุณก็คือ อ่าเป็นโรคเกาต์นะครับ มีตัวอย่างมาแล้วมีโรคเกาต์นะอีกคนหนึ่ง จะตายแล้วคิดว่าจะตายแล้วพรุ่งนี้จะตายแล้วนะผมจะตายแล้วให้ญาติมาเยี่ยม พอดีเอาตัวเปลือกไม้หางจระเข้ ไป สับๆต้มให้ดื่ม ดื่มสักพักแล้วพรุ่งนี้หายเลย พรุ่งนี้หายผมตายไม่ได้แล้วลูกผมไม่ตายแล้วผมสบายแล้ว ทีนี้ สืบทอดมาจากพระบรมนะครับตัวนี้เปลือกไม้หางจระเข้ตัวนี้ผมบอกให้สังคมรู้ว่าต่อไปนี้ ก็มีโอกาสดี ที่เรามาเจอตัวนี้ รู้สึกว่าโชคดี สังคมเราพี่น้องเราญาติเรา ก็จะได้มีอายุ ยั่งยืน คือในเปลือกไม้ตัวนี้สังเกตดูว่า อันนี้มันเป็นเปลือกนะครับในเยื่อไม้อยู่ในแก่นไม้นี่ต่างหากพอแกะได้มา มันก็จะเป็นเปลือกไม้เปล่าๆแต่ในเปลือกไม้เปล่าๆนี่จะมีเนื้อ อ่าดิบๆอยู่ในเปลือกไม้ตรงนี้ ตั้งไว้นั้นหนึ่งปีแล้วก็ไอ้ดิบอยู่ดิบอยู่นะจะไม่หายจะไม่แห้งเลย เพราะสรรพคุณของมันในสัญญาศาสตร์ คือ ไอ้มันจะเหมือนกับตัวไม้ตัวนี้ต้นไม้ตัวนี้เปลือกไม้ตัวนี้จะไม่อายุจะยืนจะ ไม่เท่าจะอายุจะยืน
อ๋อสรรพคุณกินแล้วอายุยืน
ใช่ใช่พอได้กินอายุยืน
ไอเปลือกไม้หางจระเข้เนี่ยนะ
อ่าใช่แล้วก็สองอย่างแล้วนะจะ อะไรไอ้โรคเกาต์ อายุยืน มือเท้าชา แล้วก็เส้นขาด เส้นไอ้ตะไอ้ตะคิว
ตะคริว
ตะคิว
อ่าเป็นตะคริวคือนอนนอนกลางคืนเนี่ย
คือนอนๆแล้วก็ขาด
ชอบอ่าอ่าก็คือลักษณะ
แล้วก็ตะคริว
ลักษณะก็คือที่ เดี๋ยวมากเป็นเนี่ย
ใช่
ตะคริวกิน
ดีมากๆเลยพี่น้อง
ตอนนอน อ๋อครับ
นะดีมากๆเลยพอเราได้ยาตัวนี้ผมก็ผมก็ดื่มตลอด
ถ้า ถ้าปกติเนี่ยไอ้ที่เขาแนะนำซื้อเป็นเม็ดเพื่อไอ้อะไรนะกินวิตามินซีมั้งที่ว่ากินมันก็มันก็หายนะ
อ่าใช่ใช่
แต่นั้นเราเราเราก็ต้องไปอุดหนุนที่เขาทำเป็นโรงงานเนาะแต่นี้เรามีในในพื้นที่
ใช่ ตัวนี้เรามีละ
ครับ
เรามีอยู่ในพื้นที่ละรู้ละเรามีละแต่ถ้าเรานึกถึงได้ดีเดียวเราก็ดื่มตัวนี้
เสียงมันจะเข้าเปล่าวะ เสียงมันเข้า
ดีมากๆเราไม่ต้องไปกินยาไอ้โรงพยาบาล
ดูดอยู่ ที่ที่ลุงพูด
เพราะโรงพยาบาลมันมีตัวยาที่มันดีแต่เรากินแล้วก็จะมีผลกระทบไต
เดี๋ยวค่อยปรับปรุง
ก็มีแค่นี้ผมแนะนำตัวนี้สำหรับคนสมุนไพรตัวนี้ดีมากๆเลยนะก็ขอบพระคุณที่แขกแล้วก็การท่องเที่ยวถ้าสนใจขยายความปากต่อปากเข้ามาเชิญมาเที่ยวบ้านฟางห้วยหานภูชี้ดินภูชี้ฟ้า